ASEAN Connect วันนี้นะคะ เราจะไปคุยกับอาจารย์เจษฎาสาราทองค่ะ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องคำของปีนะคะ เป็นคำคันจิจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะคำของปีคำคันจิเนี่ยนะคะของปีปีนี้คือคำว่าอะไรคะ
จริงๆแล้วมันเป็นตัวอักษรนะฮะเดี๋ยวต้องอธิบายนิดนึงก่อนว่าใช่ชุดอักษรของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมี3ชุดตัวอักษรด้วยกันนะครับคันจิเนี่ยจะเป็นชุดตัวอักษรที่เขียนด้วยตัวอักษรแบบจีนนะแต่ว่ามันก็จะเป็นอักษรที่แทนความหมายเนาะคือมันจะเป็นรูปอะครับและในรูปเนี้ยมันก็จะมีคำอ่านมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับเขาก็จะเลือกคันจิ
ตัวอักษรค่ะ
of the year ก็คือว่าเลือกหนึ่งตัวคันจิที่แทนอารมณ์และความรู้สึกนะของคนญี่ปุ่นตลอดทั้งปีเขามีการโหวตด้วยนะครับอย่างปีนี้เนี่ยนะครับเขาก็โหวตกันเนี่ยเป็นหลักแสนเลยนะประมาณ 220,000 กว่า voters นะครับแล้วก็ได้มาเป็นหนึ่งตัวคันจิที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกนะครับของคนญี่ปุ่นทั้งปีครับ
ค่ะ แล้วคำนั้นก็คือคำว่า
กินครับนะแต่กินไม่ใช่กินแบบไทยนะหมายถึงว่า KIN ครับที่แปลว่าทองครับหรือแปลว่าเงินก็ได้แปลว่าเงินทองแต่จริงๆความหมายคือแปลว่าทองนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทำไมถึงได้เป็นคำนี้ขึ้นมาครับเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคนญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกภูมิใจนะแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขนะครับกับการที่ได้เห็นเหรียญทองโอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิกซึ่งมากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับในโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นในปีนี้ครับเขาได้เหรียญเนี่ยไปจนถึงมากถึง27เหรียญนะฮะซึ่งทำลายสถิติที่เคยได้ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้อยู่ที่17เหรียญนะครับในโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวนะครับในปี 1964 แล้วก็ที่กรุงเอเธนส์นะครับแต่ว่าครั้งนี้ผลงานทำได้ดีมากก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ทำให้เขานึกถึงคำนี้ก็คือว่ามีนักกีฬาเบสบอลนะครับของคนญี่ปุ่นเนี่ยไปได้เป็น MVP นะครับเป็นนักกีฬาดีเด่นนะครับในลีกของอเมริกานะครับชื่อว่าโชเฮโอตานิสองเรื่องเนี่ยครับก็ทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่าทองเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับเขานะแล้วก็อีกเรื่องนึงครับคือ ตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังจะรัฐบาลญี่ปุ่นกำลังจะมีการแจกเงินนะครับเป็นการเยียวยาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ทำให้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับทำให้อารมณ์และความรู้สึกของคนญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่ามันต้องเป็นคำนี้ครับคือคำว่ากินที่แปลว่าหรือคินเนี่ยนะครับหรือกินเนี่ยนะครับที่แปลว่าทองครับ
ที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งคือเวลาบางสำนักบางสถานที่เขาเลือกคำของปีเนี่ยหรือตัวอักษรของปีเนี่ยบางทีมันจะออกในแนวเรื่องที่เป็น controversial หรือเรื่องที่มีการถกเถียง แต่ของญี่ปุ่นเนี่ยฟังดูเป็นออกแนวบวกนะคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามาดูใน list นิดนึงนะครับว่าใน list เนี่ยเขามีคำไหนกันบ้างที่เข้ารอบนะฮะจริงๆแล้วรู้สึกว่าปีนี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าคนญี่ปุ่นค่อนข้างจะโฟกัสไปที่เรื่องของโอลิมปิกนะครับเพราะว่าคำที่ได้อันดับที่2ซึ่งก็คะแนนค่อนข้างสูสีกับคำว่าทองเนี่ยนะครับคือคำว่าวะที่แปลว่า ring ring ในที่นี้ก็มาจากห่วงโอลิมปิกนั่นเองนะครับ5 ห่วงเนี่ยนะครับ
อืม
คำอื่นนะครับก็มีอย่างเช่นคำว่าราคุนะครับที่แปลว่า มีความสุขนะครับคำว่าเฮนที่แปลว่าเปลี่ยนแปลงก็มาจากการกลายพันธุ์นะฮะหรือว่าคำว่าคิที่แปลว่าความหวังนะครับคำว่าไทยที่แปลว่าอดทนอดกลั้นนะครับหรือคำว่ายาไมที่แปลว่าโรคร้ายนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปดู คำที่ได้รับการโหวตเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือคำว่า มิตสุนะครับที่แปลว่าปิดนะฮะอันนี้ก็จะสอดคล้องกับการประกาศนะครับภาวะฉุกเฉินหรือว่าการขอร้องให้คนอยู่กับบ้านซึ่งของญี่ปุ่นเขาจะเป็น soft lockdown นะครับก็จะมีคำนี้ปรากฏออกมาบ่อยทำให้คนญี่ปุ่นรู้สึกว่ามาอีกแล้วเหรอคำนี้นะครับที่บอกว่าให้อยู่กับบ้านปิดหรืออะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็สะท้อนอารมณ์และความรู้สึกของคนญี่ปุ่นคำที่เป็นคันจิ of the year นะครับตัวอักษรคันจิ of the year เนี่ยเริ่มขึ้นนะตั้งแต่ปี 1995 ครับยาวนานมากเลยนะครับจนตอนนี้ก็ 27 ปีได้แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยคำแรกนะครับที่มีการโหวตกันเนี่ยคือคำว่าชินนะคำว่าชินตัวนี้มันแปลว่าเช็คนะครับมันจะอยู่ในคำว่าแผ่นดินไหวอะครับเพราะว่าคำนี้
อื ม
มันเกิดขึ้นตอนที่ถ้าจำกันได้ในปี 1995 เนี่ยมันเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่โกเบนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ของกลุ่มโอมชินริเกียว ที่ปฏิบัติการในรถไฟใต้ดินที่กรุงโตเกียวด้วยดังนั้นคำนี้มันจึง หมายความว่าสั่นไหวนะครับซึ่งเป็นความหมายที่ไม่ค่อยจะบวกสักเท่าไหร่แล้วก็มีอีกหลายๆคำครับที่ได้รับการคัดเลือกมาอย่างเช่นคำว่าทองหรือคำว่ากินเนี่ยนะครับก็ได้รับการโหวตมาหลายครั้งแล้วนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับก็สะท้อนอารมณ์ของคนญี่ปุ่นที่รู้สึกว่าปีนี้เขาจะบรรยายด้วยตัวอักษรคันจิตัวอะไรก็เลือกมาหนึ่งตัวเลยครับ
ค่ะ กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดประเทศไทยให้คนมาโหวตสัก200,000คนเหมือนในญี่ปุ่นเนี่ย เราน่าจะได้คำประมาณไหนอาจารย์คือพอพูดถึง
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิอันนี้น่าสนใจเหมือนกัน
เนาะพูดถึงการแข่งโอลิมปิกและเหรียญทองปีนี้เราก็มีเหรียญทองนะคะก็เป็นเรื่องบวกเหมือนจะหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยปีนี้เลยทำให้ทุกคนชื่นอกชื่นใจกันไป
ใช่ใช่ ใช่ครับ จริงๆแล้วผมว่าถ้าเกิดว่าเราอันนี้ก็ผมก็แอบคิดเล่นๆเหมือนคุณทิวลิปเหมือนกันนะผมว่าเอ๊ะถ้าเกิด ในเมืองไทยเรามาโหวตคำสักคำหนึ่งหรือมาโหวตอะไรสักอันหนึ่งเนี่ยนะครับที่เป็นตัวแทนของความรู้สึกของคนไทยตลอดทั้งปีเนี่ยมันจะเป็นคำว่าอะไรนะที่จริงผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับ
ก็ดีเหมือนกันค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องให้คุณผู้ชมช่วยกันไปคิดนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยใต้คลิปอยากรู้เหมือนกันว่าคนส่วนใหญ่คิดยังไงแล้วอันนี้คือเขาจัดให้โหวตเนี่ยช่วงไหนของปีทราบไหมคะ
ก็น่าจะเป็นนี่แหละครับสักช่วงปลายปีนะครับน่าจะผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นพฤศจิกาธันวานะครับแล้วเขาก็จะมีพิธีในการประกาศตัวคันจิ of the Year เนี่ยนะครับโดยพระที่วัดคิโยมิสึเทระในเกียวโตนะครับท่านก็จะวาดเป็นตัวใช้พู่กันเนี่ยนะครับวาดเป็นตัวอักษรขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกปีแล้วทุกคนก็จะรอคอยว่าปีนี้คันจิ
อ่า
of the Year เนี่ยคือตัวไหนนะเขาก็รออยู่ครับ
คืออารมณ์มันจะเหมือนภาพอักษรแบบอักษรจีนถูกไหมคะมันคือเหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ครับก็เป็นอย่างนั้นเลยใช่ใช่ครับก็เป็นงานศิลปะแบบหนึ่งครับ
แล้วช่วงที่อาจารย์ไปเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะอาจารย์ได้ไปร่วมงานกับเขาไหมคะพวกงานประกาศอักษรคันจิเนี่ยค่ะ
ไม่ได้ไปครับเพราะว่าเขาอยู่ที่เกียวโตแต่ว่าผมเนี่ยอยู่ที่โตเกียวนะครับแต่ว่าพอมีการประกาศตัวอักษรคันจิ of the Year มาก็จะเป็นที่พูดคุยกันอย่างแพร่หลายนะครับเป็นที่ถกเถียงกันคนญี่ปุ่นบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยนะครับก็ผมว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะมันเป็นอะไรที่ทำให้คนญี่ปุ่นได้มาพูดคุยแล้วถกเถียงกันว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคำไหนที่สะท้อนอารมณ์และแสดงความรู้สึกของเขาบางคนเขาก็จะมีคันจิของตัวเองนะว่าเนี่ยถ้าเขาไม่เห็นด้วยนะครับคันจิ of the Year ของตัวเขาคือคำว่าอะไรเขาก็จะเสนอในแบบของเขาอะครับ
น่าสนใจเลยค่ะหัวข้อนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ Merry Christmas ล่วงหน้าค่ะอาจารย์
เช่นกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งก่อนสิ้นปีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมลองช่วยคิดกันหน่อยค่ะว่าถ้าคนไทยจะโหวตคำของปีนะคะคำภาษาไทยคิดว่าปีนี้จะเป็นคำว่าอะไรนะคะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ